สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกแล้วกับแกะกล่องพัสดุไม่รู้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วของครอบครัวโอ้โหวันนี้เยอะมาก วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยค่ะ เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วนั่นแหละ
นี่ค่ะ
มาทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันมีของที่เขาเฝ้ารออยู่แล้วเขาบอกเมื่อไหร่จะแกะสักทีหนูจะเอาอันไหน
ทุกคนคิดดูนะคะ ถ้าไม่ใช่แบบเครื่องสำอางปาเวอร์โนอย่างเงี้ย จะเป็นอะไรที่จิ๋วอยากได้
มีอะไรอ่ะถ่ายซิถ่ายซิ
มีอะไรเอ่ ย ติ๊กตอก ติ๊กตอกหมดเวลาเดี๋ยวเราดูเฉลยดีกว่าตุ๊กตานั่นเอง
ตุ๊กตา แต่ตุ๊กตาอะไร
ซึ่งไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดา มันคือ Jelly Cat
อันไหนอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ทำงานเองซื้อเองไม่ต้องให้ปาแม่ซื้อให้แล้ว
เออซื้อเองสั่งเอง
ไม่ต้องแบบขอของขวัญวันเกิด อืมๆเพราะว่าหนูมีเงินเก็บเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ดีมาก
เงินเก็บรู้เงินไม่ได้เก็บนะ
อ่ะ เงิน เงินเก็บหรือเงินไม่ได้เก็บ
เงินที่ไม่ได้เก็บ
มีส่วนหนึ่งเก็บไว้แล้วในธนาคารมีตั้งเยอะ
ซึ่งตอนนี้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ได้ทั้งหมดแล้ว
เออ
คือหนูแย่กับการออมเงินมาก แต่ก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้พูดพูดวันก่อนอุ้ยทำไมเงินที่ได้อ่ะเหมือนใช้ไปเยอะเออมีออมเท่านี้แต่ออมก็เยอะอยู่นะแล้วก็บอกว่าต่อไปหนูซื้อของน้อยๆละพออีกวันหนึ่งเออ Jelly Cat มา
เอ่อ
อ่ะ
เอ่อ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวอันนี้มันเป็นกล่องที่แกะแล้วเพราะว่าพอมาถึงปุ๊บก็แกะปั๊บเลยเพราะว่าต้องการเอามาใช้งานมันคือ
หูฟังของป๊าป๊า
ไม่ใช่
อ้าว
มันคือไมโครโฟนอ่ะหนูไม่เห็นเหรอไมโครโฟนของเราอันใหม่
อ๋อไหนเหรอ
อ่ะมาติดยังไม่รู้ตัวอีกอ๋อปาติดให้
อ๋อไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
หมดปัญหากับไมค์ที่คอยถูเสื้อไปมาอันนี้ไมค์รุ่นใหม่ล่าสุดตัวเล็ก
ใช่
หมดปัญหากับไมค์ที่ต้องคอยขัดแล้วมาเชื่อมใหม่
นิดเดียว
ใช่ใช่บอยตัวนั้นน่ะแม่บอกท่าน
ใช่ รู้ได้ไงอ่ะ
แล้วก่อนนะ
ผู้ชมไปแล้ว
แต่ไมค์อันนั้นหนูเห็นดาราใช้เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ไม่ไม่รู้มันมันมีปัญหามากแล้วอันเนี้ยพิมพ์ดูดิมันมันมันตลับเล็กเท่าหูฟัง
อันจิ๋วเดียวโอ้ใช่ตอนแรกหนูคิดว่าหูฟังมันเป็นกล่องเหมือนไอพอดได้
ไม่แล้วดูดิตัวมันแค่นี้
เดี๋ยว
เล็กมาก
เดี๋ยวใช้สักพักหนึ่งถ้าดีนะเดี๋ยวมารีวิว
อ่านี่ไงกล่องเหมือนหูฟังเลย
เห็นไหมกล่องเหมือนเท่าหูฟังเลย
ใช่อันนี้คือชาร์จในตัวเลย
แล้วถูกด้วย
เฮ้ยดีมาก
แล้วถูกด้วย
ถูกด้วยพันบาทเดี๋ยวให้เด็กจิ๋วไป
ลองใช้ไปสักพักแล้วพัง
ไปปักตะกร้าให้เอาไหม
เออเอาได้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 โอเค
อ่าเพราะอันนี้
ดีดี
โอเค
ก็ซื้อจาก Shopee แหละ
อืม
โอเคโอเค
อืมอ่ะ
โอเคเทปต่อไปนะ
item ต่อไปจะเอาตุ๊กตาโชว์เลยไหมอันไหนมา
ของหนูเลย
มากรีดให้กรีด
อันนี้ออกไปเกะกัน
Jelly Cat
Jelly Cat
คือตอนแรกที่จิ๋วสั่งมันเก้าร้อยก็แบบ เอ๊ะมันถูกเกินไปหรือเปล่า สรุปส่งมา โอเครู้แล้วทำไมถูก
เฮ้ย
ตัวเล็กกระจิ๊ด
เพราะมันตัวเล็ก
นี่เหรอเจลลี่แคท
ฮะ
ใช่
โอ้โหแล้วทีให้ปลาแม่ซื้อตัวใหญ่ไปเลย
ใช่ที่ให้ป้าแม่ซื้อให้ตัวอันละสามพันแล้วบอกว่า
ก็มันกำลังฮิตอันเนี้ยไซส์เนี้ย
แม่แม่มันเป็นของปลอมป่ะเนี่ยทำไมมันเก้าร้อยบอกว่าอ๋อมันไม่ได้ปลอมหรอกแต่ว่ามันแค่ตัวเล็ก
เออ มันแค่ตัวเล็ก
พวงแจ
คือมันเป็น size mini ซึ่งหนูไม่เคยสั่ง
อุ้ยมีถุงไม้ด้วย
มีคือหนูสั่งจากร้าน Jelly Cat Official เลยนะคะทุกคน
นี่อ๋อนี่ไง
อ๋อ
มีถุง Jelly Cat อุ้ยถุงก็
หนึ่ง
เขาก็ไม่เล็กมาก
น่ารัก
สองสาม
นะ
เล็กตัวเล็กอุ้ยแค่ถุงก็น่ารักเลย
ก็ไม่เล็กปานุว่าเล็กเขาพวงแจ
น่ารักมา
อ๋อไม่เล็กขนาดนั้นไม่แล้วอันนี้แขนขาเขาพับมาด้วยไงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยืดออกมาอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะลูกสี
ก Oh my god แกะไม่ออกอ่ะ
ขาว นี่ไม่ไม่มันมันมีชื่อด้วยนะใช่ไหม
มันเป็นสีขาวแล้วมันมีแบบปักปักข้างในหัว ซึ่งน่ารักมา
Blossom Blush
ก
Blossom Blush Bunny อ๋อมันมีลายดอกไม้ตรงหูอ๋อน่า
ว้า
ตัวเท่าไหร่นะ
ว
เก้าร้อยเท่าไหร่นะ
เอาแต่เก้าร้อยถือว่าถูกนะ
เก้าร้อยสามสิบ
แต่หน้ามันแปลกๆไหม
ฮะแปลกยังไงอะ ก็ไม่อะมันยูยี่หนูไอ้นี่
official แน่เปล่าจิ๋ว
เออมันแบบต้องเอาไปหวีก่อนดีๆอ่ะ
เออมันน่าจะ official นะมันมีถุงด้วย
อื้อหือขนยุยี่มากหูมันไม่ได้รีดอะเอาไปรีดได้ไหมอ่ะเราสามารถซักและรีดได้ไหมคะ
ไม่ได้เพราะว่ามันบูบี้มาอยู่ในถุงอะ นี่ไงมันมีแท้แลบ
แท้แหละ นุ่มนุ่มมันนุ่มมาก
ไหนหูนี่นี่มันมี label ดู label สิดู
แท้จริงเหรอ
label
แท้จริงเหรอ
แท้แท้
ไม่ถ้าเกิดหนูสั่งจา กร้าน official ใน
Jelly Cat
Shopee มันก็ไม่น่าจะผิดอะไรอ่ะเนี่ยเห็นไหมก็ถูกนี่มีบาร์โค้งบาร์โค้ดอะไร
เออเออ Remove all packaging before giving to a child ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเด็กเอาถุงมาครอบหัวเล่นกันอันตรายจริงๆ
ฮะ จริงเหรอคะ
แต่ปาว่าถูกนะตอนนั้นไปซื้อให้จิ๋วแล้วตัวตัวนี้ก็เป็นพันกว่าบาทนะ
เออ ไม่ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็เก้าร้อย
ก็เขาไม่ใช่แค่พวงแจ
My name is Blossom Cream Bunny Berry ไม่นึงนะอันนี้มันคือของแท้จริงเหรอ
จริงเหรอ เนี่ยถุง Jellycat เนี่ยใช่ไหม
หนูมีรางสังหรณ์แปลก
ไหนไหนขอดูเว็บที่ซื้อดิร้านเนี่ย
ๆเพราะว่ามันแบบอันเนี้ย
ไหนเลื่อนลงมาดิ ไม่ร้านดิเดี๋ยวดูชื่อร้านก่อนเฮ้ย
เห็นไหมน่ารัก
โอ้โหที่ร้านแบบขนดูจากรูปนะขนเรียบสวยงามเชียวไม่ไม่เมื่อกี้ยังไม่เห็นชื่อร้านเลย
ไม่อันนี้คือของคนที่ส่งมา
แหละร้านเขาอะขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนยังไม่เห็นมันจะอยู่ล่างๆนี่ไงเออ Jellycat Thailand
ก็ Jelly Cat Thailand โอเคโอเคโอเค
ไม่ผิดหรอกอืม
ไม่มันน่าจะยัดมาแหละ
มันยัดมาแหละ
เดี๋ยวไปให้แม่จัดการให้
เออแป๊บนึงนะ หนูเคยเห็นใน
เออ
TikTok อะแบบว่าสมมติว่าเขาแบบว่าโอ๊ยตุ๊กตาตัวนี้มันแบนจังเลยแล้วเขาก็จะไปแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่หนูไม่กล้าทำอะ
ไม่นี่ก็แค่รูปๆเดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่แล้วเห็นไหมเริ่มเรียบขึ้นละ
เออเออ แต่หนูว่าคนเอาไปซักแล้วไปรีดไหมเพราะตรงนี้มันยับมากอะ
ฮะ อุ้ยถ้าซักแล้วมันจะเสียอย่าซัก
จริงเหรอคะ
เออเดี๋ยวไปจัดการเอาไอ้นี่นี่
น่ารักมา กหูเขาจะเป็นลายแบบมีดอกไม้กับสตรอเบอรี่อย่างนี้นะคะทุกคน
ขอดู ก็คือดอกสตรอเบอรี่นั่นแหละใช่ไหม
ใช่เหรอคะ
อืมดอกสีขาวแบบนี้คือดอกสตรอเบอรี่
อ๋อดอกสตรอเบอรี่นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูหมุนรอบตัว โอ้ยน่ารักมาก
อ่ะต่อต่อไป
นี่ถ้าเกิดว่าไปที่ไปที่ลอนดอนหรือที่อเมริกาที่นิวยอร์กอ่ะเขาจะมีร้าน Jellycat ที่เขาทำเป็นขนมนึกออกไหมที่ปูปูจ๋าไปมาด้วยเขาลงรูปไม่เห็น
อ๋อใช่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  แล้วเขาก็จะทำแบบทำเป็นทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วปูจ๋าไปแล้วปูจ๋าบอกว่าไม่รู้ว่าต้องจองคิวล่วงหน้าเลยอดเข้าไปซื้อได้แต่ดูอยู่ข้างนอก
อ้า ว
ต้องจองล่วงหน้าด้วยแค่จะซื้ออ่ะ
คือหนูไม่เคยมี Jelly Cat ไซส์นี้นะคะหนูเลยไม่แน่ใจว่าทำไมมันแบบ มันตัวเล็กจังแต่มันน่ารักนะ
นี่อะไรอ่ะ
แท้แหละแท้
ทุกคน
แท้ลูก
วายความไม่แต่มันตัวนิ่มมากแต่มันตัวนิ่มมาก
อ๋อ อันต่อไป อันนี้คือ ฟิล์มโทรศัพท์เอ่อไอฟิล์มกระจกโทรศัพท์ที่หนู
ฮะ
ซื้อบ่อยมากอะ
อ๋ออันนี้คือหนูซื้อให้เพื่อนเพราะว่า
ไม่ใช่ ไปทำโทรศัพท์เพื่อนแตก
หนูซ้อมไอ้ color guard อะแล้วไม้หนูอะไม้
ไม้กระบอง
color guard หนูอะแทงโทรศัพท์เพื่อนโทรศัพท์เพื่อนแตกเยอะมากหนูก็เลย
ไม้กระบอง เลยต้องซื้อเลยต้องซื้อฟิล์มไปชดใช้แล้วมันเป็นฟิล์มแบบฟิล์มกันเสือก
ซื้อฟิล์มมาชดใช้ ซึ่งกว่าจะซื้อมาชดใช้เนี่ยเพื่อนหนูไอ้นี่ไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้เดี๋ยวหนูถ่ายให้เพื่อนก่อนนะคะ
เนี่ยซื้อมาแล้ว
ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปแล้วหรือยังเพราะว่าเขาน่าจะทนใช้แบบไอ้นี่ไม่ได้
เอาเหรอ แต่ของเพื่อนมันคนละรุ่นกับของเราอ๋อนี่คือ <laughs> อันนี้
เพื่อน
อันนี้ของ iPhone สิบหก
เอ่อฟิล์มของยูมาแล้วนะจ๊ะ
เท่าไหร่ฮะ
ร้อยกว่าบาทนะ
โอเค
ร้อยกว่าบาทหรือแปดสิบแม่จำไม่ได้จริงๆเพื่อนเปลี่ยนเป็นไหม
ไม่พี่จิ๋วจะไปเปลี่ยนให้เพื่อนได้ไงอ่ะเปลี่ยนไม่เป็นหรอ
เพื่อนก็เปลี่ยนเองสิคะ
ฮะ
เพื่อนเปลี่ยนเองสิคะ
เพื่อนเปลี่ยนเองเป็นเหรอ
เพื่อนเปลี่ยนเองเป็น
อ๋อ
ฟ้าเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่คือต้องไปเปลี่ยนที่ร้าน
ฮะ
ฟ้าเปลี่ยนไม่เป็นนะ
หนูยังเปลี่ยนไปเลย
อันนี้แม่เปลี่ยนให้ทุกคนในบ้านหมดอ่ะ
มันง่ายมากมันก็แค่ดึดแล้วก็เอาเทปนะคะมาดูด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 ฝุ่นให้หมด
มันต้องไล่ฝุ่นเลยด้วยนะ
ไม่ถ้า
แล้วก็แปะลงไปปุ๊บแล้วก็แค่วืดกดได้หมดเลย
คือถ้าอันเนี้ยมันเป็นของดีหน่อยอ่ะ
เสร็จแล้ว
ถ้าเกิดว่าเช็ดฝุ่นออกหมดนะแตะลงไปให้ตรงมันก็วิ่ง
ใช่ใช่ใช่มัน
เสร็จเลย
กล่องต่อไปค่ะ
ง่ายมาก
อ่ะกล่องต่อไปอ่ะเอาอันนี้มาก่อนเดี๋ยวช่วยอ่ะอันนี้ อันนี้ก่อนที่อยู่ไหนอ่ะ
เออเออ
อ๋ออันนี้คือแกะไปแล้วเพราะรีบเอาไปใช้มันคือนาฬิกาจับเวลาคืออยู่ดีๆอ่ะเตาอบเตาอบขนมของแม่มันก็ไม่ร้องคือสมมุติว่าตั้งเวลาไว้ว่าอบสิบนาทีพอสิบนาทีมันก็ร้องตึ๊ดร้องเพลงออกมาตอนนี้อยู่ดีก็เงียบวันนั้นไม่เลยขนมเพราะว่ามันไม่ร้องแม่ก็เลยต้องซื้อนาฬิกาจับเวลาเหมือนแบบที่เขาอุ่นของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใครที่ซื้อขนมแคมูลแล้วได้ไม่ไหม้ไปก็อันนี้ใช่ไหม
เตาอบพัง
ใช่เราไม่ได้ส่งนี่
อันไหนไม่เราจะเก็บไว้กินเองค่ะแล้วก็อันนี้นะคะก็คือใช้งานแล้วดีมากเลยถูกมากสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยเลยซื้อมาสองอันแต่ว่า
สิบกว่าบาท
อืม
จริงเหรอ
จริงอ่ะนี่ไงมันร้อง
ง่ายมากเลยพรหมลิขิตมาก
อบอยู่อบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเรา
ใช้อบ
อบคุกกี้อยู่
เอาแม่โปรโมทเลยดีกว่ามา
คือเรียวเรียว
อ่ะคุกกี้นะคะเอ่อมีคุกกี้อัลมอนด์คุกกี้แมคคาเดเมียกรอบอร่อยมากตอนนี้คือแบบยอดสั่งซื้อเปิดมารอบเดียวนะสั่งซื้อเกือบสองประมาณ สองพัน ชิ้นนี่ทำหน้ามืดเลยเออแล้วแบบ
จริงเหรอคะ อ๋อที่แม่ลง story รอบนี้สองพันชิ้นเพื่อนหนูบอกว่าอันนี้คือแก่มากแบบ type คนแก่ชอบลง story อย่างเงี้ย
ว่า
แบบวันนี้สองพันชิ้น อย่างเงี้ย
ก็แก่เนี่ยห้าสิบสอง
คือมันเป็นแบบการบ่นแบบอวดอะแบบคนแก่ชอบทำอย่างเงี้ย
คนแบบอวด
แบบอวดว่าแบบว่าวันนี้เราขายได้สองพันชิ้นนะแต่บ่นบ่น
ใช่เสร็จแล้วเพื่อนก็จะมาสั่งตามนี่เป็นการโฆษณา
อ๋อโอ
อ่ะต่อค่ะต่อ
ก็จะคนเห็นก็บอกอุ๊ยน่ากิน
เคโอเค
สองพัน ชิ้นต้องอร่อยแน่เลย
ขายดีแน่เลยโอ
แม่
ก็
เคโอ
บอกแล้วสอง
มาสั่งอีก
เค
หมื่นชิ้นแล้วค่ะ
ฮะ
สองหมื่นชิ้นแล้ว
<laughs> อันนี้อันนี้โกหกละ
อ่ะอันนี้อะไรโอ้หนักเลยอะอะไรอะ มันชื่อแม่นะแต่ว่ามันมาจาก TikTok Shop คืออะไรอะพิมพ์แม่ไม่เคยใช้
ฮะ
TikTok Shop อะทำไมมันชื่อแม่เนี่ยถนอมนวลเนี่ย
น้ำยาทำความสะอาดและแช่คอนแทคเลนส์
หนูสั่งเหรอ
ไม่ใช่หนู
แม่ไม่เคยสั่งน้ำยาทำความสะอาดและแช่คอนแทคเลนส์
เฮ้ย Flash อันนี้คืออันนี้บ้า Thunder Express
อ๋อส่งด่วนส่งคำส่งด่วน
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แต่งงมาก
คือมันนึงนะคือเขา inspire มาจากแบรนด์นี้ใช่ไหม
ใช่เรื่องเรื่องเหมือนอิงเรื่องจริงมาจากแบรนด์นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วมันเป็น
อ๋อ อ๋อ
TikTok Shop แม่ไม่เคยสั่งของจาก TikTok Shop
แถมคอนแทคเลนส์สีน้ำตาลซึ่งหนูไม่มีทางใช้ให้เขาแม่สั่งเพราะหนูไม่มีให้เขาแม่
โอ้
นั่นมันมันชื่อแม่
เด็กจิ๋วมีเพื่อนๆขอมาเต็มเลยว่าให้หนูแบบว่าทำคลิปคอนเทนต์หน่อยว่า
อ๋อได้ได้ได
อะไรยังไง
อ๋อ
้แต่ก่อนอื่นวันนี้ที่โรงเรียนเพิ่งมีสอบตรวจสุขภาพใช่ไหมคะ
เดี๋ยว อ่า
แล้วหมอบอกไปตัดแว่นใหม่ นะคือมันสั้นลงเยอะมากอะไรอย่างนี้
ว้าวเนี่ยสายตาไม่ดี
ก็เลย ต้องไปตัดแว่นใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะซื้อคอนแทคเลนส์ที่มันถูกเบอร์มาแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะทุกคน
อืมแล้วที่ซื้อๆมาเยอะๆอะไรนั่นน่ะร้อยสั้นร้อยร้อยร้อย
ใส่เป็นแฟชั่นไหม
แป้งไดฟูกุไม่ใช่น้ำยาคอนแทคเลนส์คือเขาเอากล่องเก่ามาอันนี้กล่องเก่าของเขาแต่อันนี้กล่องใหม่นี่อันนี้เห็นไหมก็สติ๊กเกอร์ทับนะไอ้
อ้าว
TikTok Shop นี่ไม่เกี่ยวนี่
อ๋อ
ของที่ร้านเขา reuse เขา
ตลกไปไหม
reuse กล่องแล้วเขาไม่ได้ปิดอันเก่านี่เราซื้อแป้งไดฟุกุมาเพื่อจะมาทำไดฟุกุให้ลูกกิน
ตลกไปไหม แต่มันเผอิญมันเหมือนเรื่องจริงมากเพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะเราต้องการใช้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์และคอนแทคเลนส์ซึ่งมันตรงกับชีวิตจริงมันไม่ใช่สิ่ง
เออ ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
ที่แบบอะไรก็ไม่รู้นึกออกป่ะหนูก็เลยคิดว่าแม่ทำจริงๆตลกมาก
ไม่ใช่นี่ แป้งไดฟุกุมันเป็นแป้งไดฟุกุมาแล้วอย่างนี้เลยเราไม่ต้อง
อ๋อ ออกสำเร็จรูปมาแล้ว
เราไม่ต้องแบบมาผสมกวนเลยเราใช้ได้เลยแล้วเขาก็มีแถม
ฮะ
มันคือแป้งสำเร็จรูป
แป้ง
เอามาถึงกับปั้นเลยเหรอ
ใช่
สำเร็จรูปเลย
ใช่ เอามาถึงก็ปั้นขึ้น
ขี้โกง
จริงเหรอ
จริง
ขี้โกงอ่ะ
เด็กจิ๋วเคยกินนี่ไหมไดฟูกุช็อกโกแลตเอ้ยไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบของแมคโครอร่อยไหมคะความแคมูลอร่อยกว่าอีกเดี๋ยว
เคยกินอร่อยมาก
เดี๋ยวจะทำเนี่ยแล้วอันนี้เป็นแป้งที่เอาไว้มานวลมันไงเออ
จัดไป เดี๋ยวแคมูล
ฮะ
ถ้าถ้า work แม่แคมูลทำแบบนี้ขายเลยเหรอเอาแป้งสำเร็จรูปมา
ไม่
เออขี้โกงนะ
ไม่ ลองดูก่อนลองดูก่อนเพราะว่า
อันนี้ tester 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 ยังไม่แน่ใจ
เออลองดูลองดูแล้วเดี๋ยวว่าจะยังไงว่าอร่อยไหมถ้าถ้าอร่อยก็ใช้อันนี้แหละเข้าใจไหม <laughs> เรานวดไม่ไหวไงนวดไม่ไหวอ่ะต่อไปนี้อะไรนี่ของเธอค่ะคุณลูกอุ๊ยตายแล้ว
นะคะ คุณรู้เหรอ
เออไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของขวัญวันเกิดเพื่อน
มันเขียนว่า มันเขียนว่ารองเท้าฟุตบอลแต่แม่งง
ใช่ใช่รองเท้าบอลของขวัญวันเกิดเพื่อน
อ๋อหนูเพิ่งบ่นว่าไม่ทัน
อ๋อพี่บอกว่ามาไม่ทันเพราะใน Shopee อ่ะมันเขียนว่าเฮ้ยนี่ไงมาแล้
เย
อ้าว
ว
วันเกิ
้
นึง
ดเพื่อนพรุ่งนี้ไม่หรอที่จะไปงานวันเกิด
ใช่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 
ทันแล้วตอนแรกเขาบอ
พอดีเลย
เพราะว่าใน Shopee อ่ะมันเขียนแล้วน่ะหนูซื้อผิดด้วย
กว่าไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
คือเพื่อนหนูอ่ะลงเออหนูแบบว่าแกล้งแบบเอ้ยขอขอดูรองเท้านักเรียนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเขียนสี่สิบสี่แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยสั่งสี่สิบสี่ไปแล้ววันต่อมาเพื่อนบอกว่าแบบเออรองเท้านักเรียนมันเล็กเกินไปจะ up size แล้วหนูก็แบบ
อ้าว
แต่ว่าแบบหนูถามเพื่อนอีกคนนึงเขาบอกว่าไม่เป็นไรแบบผู้ชายชอบรองเท้าบอลแบบคับๆแบบพอดีพอดีอ่ะคือถ้ามันหลวมอ่ะมันเดี๋ยวมันไม่
จริงเหรอ อ๋อ
มันใส่ไม่
ไม่แล้วเพื่อนผู้ชายแล้วดูสีที่ซื้อ
มั้ง คือแฟนเขากับหนูเลือกช่วยกันเลือก
แฟนเขา
อืม
ก็เลย
กับหนูช่วยกันเลือก
ใช่ใช่แป๊บนึงนะ
เราเลือกสีชมพูแล้วเพื่อนจะอยากใส่ไหม
แป๊บนึงนะหนูขอหนูขอทักหาเพื่อนก่อนนะคะ
อ้าวเราจะบอกเขาว่าไม่เซอร์ไพรส์อะดิ
สักครู่
อ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนที่
อ๋ออีกคนนึง
อันนี้คนนึงอ่ะ
อ่ะระหว่างนี้แกะกล่องต่อไป
อ่ะระหว่างนี้อันนี้จะเป็นของแม่นะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับ food อะไรมันเขียนว่า food shop เดี๋ยวนะคะ
รองเท้าบอลมาแล้ว
อะไรเอ่ย อะไรอ๋อ อันนี้ปะแม่ปาให้แม่ซื้อแป้งสำหรับทำวาราบิโมจิบอกว่าเอาอีปิยี่ห้อดีๆแบบยี่ห้อที่เขาฮิตอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันก็ดูมาก็เป็นอันนี้แป้งทำวาราบิโมจิกับผงคินาโกะบอกว่าให้แม่ทำให้กินอีก
คือไปบอกว่าเขาวที่แล้วที่เราถ่ายคลิปทำบริมูลกี่อะป้ากิน
อืม
วันละนี่บอย
บ่อยนะ ป้าพูดผิดอร่อยมากแม่ทำอร่อยมากเอาแล้วนี่เมย์แป้งมันเล็กๆห่อๆแบบเนี้ย
อืม ไหน
ของญี่ปุ่น
มันเป็นของญี่ปุ่นเนี่ย คงทำได้นิดเดียวอะตายดูจากในรูปนึกว่าห่อแค่นี้ ดูดิมากันกระจิต
น้อยมากน้อยกว่าถั่วอีกอ่ะ
ทำอะไรได้
ก็กินได้แค่มือเดียวอะเนี่ย
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ลืมละ มันไม่แพงอะแบบไม่ถึงร้อยอะไรอย่างงี้ปะเออ ถูกๆเลย เออ ไม่แพง มีหน้าไม่แพง อ่า โอเค ต่อมา อันนี้เลยละกันเกะกะ มันคือกล่อง เดี๋ยวนะ ใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่ใช่สอง
เออมันแกะให้ดูไหม มันคือกล่องที่เราจะมาใส่คุกกี้ขาย
อื
อ๋อแม่ซื้อ Shopee เห
เออ
ม
รอ
อืมแม่ซื้อจาก Shopee เพราะตอนแรกอ่ะแม่ก็ซื้อจากร้านหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็มันก็ต้องเสียค่าส่งเหมือนกัน เพราะว่า อ่า ร้านเขาอยู่ไกลจากบ้านเราอ่ะ แล้วเขาก็คิดค่าส่งอยู่ดี แล้วก็ดู เอ้ย ใน Shopee มันถูก มันก็ถูกกว่า แล้วก็คิดค่าส่งถูกกว่าอีก
อืม ถูกต้อง
เพราะว่าเออ ก็เลยสั่งจาก Shopee ร้านเนี้ย
เห็นไหมคะทุกคนสามารถกดเข้าลิงก์หนูไปสั่ง Shopee ได้นะคะคุ้มจริง
เออ ทุกครั้งที่แม่สั่งของอ่ะ เนี่ย ดูดิแม่สั่งของเนี่ยอะไรเต็มไปหมด แม่เข้าลิงก์หนูตลอด
อ๋อ
หนูก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น
ขอบคุณใจ ในอันนี้แบบอย่างชิ้นละแบบ ศูนย์จุดห้า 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 ก็รวมเป็นแบบชิ้นละแบบ เออหนูว่าหนูอาจจะได้จากแม่ถึงพันนะ
แม่ว่าหนูได้จากแม่เยอะเลยล่ะ เพราะแม่ซื้อเยอะมาก
อาจจะถึงพันนะ
แม่ซื้อเยอะมาก
อาจจะถึงพันเพราะว่าแม่ซื้อเยอะมากกับ Shopee นี่ค่ะ
เป็นหมื่นเลยมั้ง
ทำไมแม่ไม่กดจากนี้ตัวเองอ่ะแม่ก็มีไม่เหรอ
เออ
มันมันได้เหรอ กดจากนี้ตัวเองไม่น่าได้นะ
ไม่รู้อ่ะหนูไม่เคยกดจากนี้ตัวเอง
ไม่น่าได้นะ กล่องที่เป็นกล่องคุกกี้เราถ้าใคร
นอน
ถ้าใครเคยซื้อขนมเราก็จะคุ้นเคยกับลายนี้ นะคะ
เทไปก่อน
อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ต่อไป
อันนี้ อ๋อ แมคคาเดเมีย
อ่าทัวร์
จริงๆแล้วอันเนี้ยสั่งซื้อมาก่อนที่จะมีออเดอร์เยอะๆใช่ปะ แล้วแต่ว่าเรายังไม่แกะเพราะว่าจะเอามาแกะพัสดุในคลิปนี่แหละ แล้วตอนหลังอ่ะก็สั่งไปอีกสิบห้าโล
อืม
อันนี้โลเดียว <laughs> สั่งไปอีกสิบห้าโล
มา
ซึ่งเรียงรายอยู่ตรงนู้นอยู่แล้ว สั่งมาจากเมืองเหนือเชียงราย อันนี้คือ
ว้าย
อันนี้คือหนึ่งโล
คือเราสนับสนุนของคนไทยด้วยนะคะไม่ใช่แค่ของนอกอย่างเดียวอันนี้คือเมืองเหนือเชียงรายนะทุกคน
เออเออป้าป้าว่าน่าจะปลูกจากมาจากนอกนะ
ใช่
อ้าวจริงเหรอ
อ้าวเขาบอกว่าเป็น อ้าวจริงเหรอ แม่ว่าเป็นแมคคาเดเมียเหนือนะ
ถ้าเมืองไทยมีแมคคาเดเมียได้ด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกแมคคาเดเมียเหนือ แล้วแบบมันมันอันนี้ยังดิบอยู่นะ แล้วมันก็จะสดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ว้าว
ส่งมาสดใหม่มาก อันนี้อะไรคะ สุดท้าย
วิตสารกันชื้นเป็นของจีนนะมีภาษาจีน
ไม่สารกันจืด <laughs> เป็นของ
มีมีอีกมีอีก
เออ อ้าวมีอันนั้นอีกเหรอ
อ๋อมีสารกันชื้นเป็นภาษาไทยด้วย
ไหนแม่
ไม่รู้ว่าใครใครรู้คอมเมนต์หน่อยกันมา
เออ เนี่ยแหละอันเนี้ย
ให้รู้คอมเมนต์หน่อย
จากจีน
ไม่
เหนือสามารถปลูกแมคคาเดเมียได้ไหมคะ
คนคนที่เขารีวิวคนขายอ่ะเขาบอกว่าเป็นของไทยเมืองเหนือ
จริงเหรอ
เรานึกว่ามาจากจีนนี่
อะไรอ่ะ อ๋อหูวัวค่ะ
อ๋อของวินนี
ขอ่งวินนี่ ของวินนี่ วินนี่ชอบมาก
หูวัวคืออะไรคะ
ของวินนี่หูวัวคือหูของวัวที่มันเอามาหั่นบางๆและ
หูวัว
freeze dry เพื่อเอามาเป็นของเล่นและที่ลับฟันให้น้องหมานะคะ
แต่วินนี่กินจริงจัง คือตอนเล็กๆอ่ะพิมพ์จำได้ป่ะหูวัวหูหนึ่งอ่ะ วินนี่กินแบบไอ้แทะแทะเล่นอ่ะนานมาก
เป็นอาทิตย์
เนี่ยให้ไปห้านาทีกินหมดเรียบ ไม่ถึงอาจจะห้านาทีเวอร์ไปอาจจะสักสิบห้านาที เอาเดี๋ยวนะ <laughs> คุกกี้ร้องอีกแล้ว
อันนี้จริงเหรอคะ
อ่ะเล่าเรื่องหัววัวไปก่อน
ให้หนึ่งชิ้นคือหมาห้าโลห้าถึงสิบให้แบบห้าสิบกรัมก็คือน่าจะสามชิ้นเหรอสองสามชิ้นแล้วถ้าหมาหนักกว่าสิบโลคือหนึ่งร้อยกรัมก็คือหมดห่อนี้เพราะห่อเนี้ยมันน้ำหนักทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัม
อ้าวต้องให้วินนี่กินทีละห่อเหรอ
เออคือห่อหนึ่งเลยแต่หนูว่ามันใช่เหรอแต่นี่เขาเขียนจริงๆนะถ้าหมาหนักกว่าสิบโลคือให้หนึ่งร้อยกรัมวันนะต่อ
เยอะไปไหม
อ๋อต่อวัน
วันค่ะไม่ใช่ครั้งเดียว
อ๋อ
ตอนแรกป้างงว่าหูวัวหูวัวหมายถึงอะไรหมายถึงทำเป็นรูปหูวัวหรืออะไรไม่
หูจริงๆ
ถูกจริง
อิสหูวัวดูดิ น่ากลัวไหม
หูว่า
ๆ
อะเนี่ย
จริงๆมีขนด้วย
มีขนด้วยใช่
แปลว่าหมาชอบมาก
วินนี่ชอบมาก
คือเห็นครั้งแรกคือหนูไม่ไหวแต่ว่าชินแล้วเพราะว่า
ตอนนี้ชินแล้ว
วินนี่ชอบมากแล้วก็โอเค
ที่หมาชอบมีหูวัวหูกระต่าย
เนาะ หูกระต่ายนี่ไม่กล้าไม่กล้าให้จริง
ซึ่งหูกระต่ายนี่ พอเคยเลี้ยงกระต่ายไง
เคยเห็นแล้วแบบขนลุกเลยที่ร้านเพทช็อปอะ
ใช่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 ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริง
แล้วก็มีนี่ด้วยนะตัวเดียวอันเดียวของผมให้มา
อ่ะ แม่เด็กจิ๋วก็ไม่รู้ตัวเดียวเนี่ยคืออะไร
ๆเรื่องนี้คืออะไรคะ
จู
หูวัว หมาชอบกิน
หมาชอบให้หมาแท้ เอามาฟรีซได้แบบนี้เหมือนกันเอามาอบแห้ง
อ่ะอันสุดท้ายนะอันนี้
จริงเหรอ
จริง
แต่คือวัวเลี้ยงก็ใช้คุ้มเหมือนกันนะเพราะว่า
อะไรอะทำไมมันเบา เขาจะได้
หูก็เอาไปทำเป็นฟรีซได้ได้
เนื้อเอาไปให้คนกิน
อะไรนะลิ้นวัวก็กินได้เนื้อก็เอามาให้คนกิน
เออจะได้ตายทิ้งได้คุ้มๆไง
เออ
วันนั้นแม่บอกว่ากินอะไรไม่รู้มันจะได้ไม่ตายฟรีอ่ะแล้วคนดูก็ขำใหญ่เลยอ่ะว่า
ไม่เลย
เออแม่รีวิวอะไรไม่รู้แม่พูดว่าอ่ะช่างมันเถอะ
มันจะไม่ตายฟรี
เออเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน
อะไรอ่ะ
คืออะไร
มันจะได้ไม่ตายฟรี อ๋อกล่องหัวใจ
อ๋อกล่องที่ใส่ช็อกโกแลตดูไบ
ใช่จริงๆแล้วอ่ะมีมีสั่งมามากกว่านี้ไม่มันมีมากกว่านี้แต่ป๊าแกะไปแล้วแล้วป๊า
อ่า ทำไมสั่งมาแค่นี้อะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋ออันนี้มันเป็นเศษ
ก็เลย เอามาให้ดู <laughs> คือเขาอ่ะจะส่งมาสองแพ็กเกจจิ้งแบบอันใหญ่อันเล็กเพราะว่าเหมือนแบบมัน
มันเป็นเศษ
มันเป็นเศษหรือไงเออใส่กล่องใหญ่ไม่หมดเนี่ยกล่องหัวใจแบบนี้เอามาเอามาใส่ช็อกโกแลต
อ่านี่ค่ะแพคเกจจิ้งช็อกโกแลตดูไบของเรานะทุกค
อืม เห็นไหมก็คือพวก
น
เคยไหมครับที่
วัตถุ
ฮะตกใจหมดเลยอยู่ดีก็ตะโกน
ช็อกโกแลตดูไบแล้ว ไม่อร่อยจะกินของช็อกโกแลตดูไบของใครหมดไหม
โอ้ยเบาๆเบาๆเออช็อกโกแลตดูไบเราอร่อยนะคะ
ขอค่าโฆษณาตลอดเวลา ถูก
อ่ะ
อืมอ่ะ
ต้อง
โปรโมทเลยครับมสั่งซื้อได้ที่ไหนครับช็อกโกแลตดูไบครับ
เด็ก เฟซบุ๊กเพจเด็กจิ๋วคาเฟ่นะคะเออเข้าไปในนานแล้วก็สั่งได้ทั้งช็อกโกแลตดูไบคุกกี้อัลมอนด์แมคคาเดเมีย
คือคุกกี้เนี่ยมีหลายแบบมาก
soft cookie ต่างๆนานา
soft cookie คืออร่อยมากอยู่แล้วแต่มันมี item ใหม่ก็คือคุกกี้แมคคาเดเมีย
เคยกินยัง
เคยกินแล้วอร่อยมากอร่อยกว่าแบบร้านดังๆอีก
อ๋อ อะไร อันไหนเสียปุ๊บนะเรารีบเอามากินเลย
ใช่ไม่หนูว่าได้กินแต่ของเสียขนาดของเสียยังอร่อยเลยแบบชิ้นที่ไม่เกินหรือแบบไม่สมส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้อีไก่หลายเพิ่งไลน์มามีอบคุกกี้เสียเสียมา
นี่ครับ
วันนั้นวันนั้น
อากงด้วย
วันนั้นอบดำไปหน่อยให้อากงไปตั้งเยอะเนี่ยอาม่าบอกอุ้ยกินได้ไม่ต้องทิ้งแต่เราก็ไม่กล้าส่งไง
ชอบมากอืมไม่แต่เราไม่กล้าให้ขายเพราะว่า
อืมมันสีเข้ม
เราอยากให้มันแบบเออได้มาตรฐานมากที่สุด
อืมก็ป่าอากงบอกไม่เห็นจะมีกลิ่นไหม้เลยเลยเลยกินเข้าไปอ่ะ
อืม
โอเคค่ะวันนี้ก็แกะพัสดุประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวน่าจะมีมาอีกแหละเอาไว้รวบรวมรวบรวมก่อน
บ๊ายบา ย บ๊ายบายอุ้ยหน้าตามันน่าเอ็นดูมากเลยอ่ะ
เออตั้งชื่ออย่าง
อ่า ชื่อน้องเบรี่นั่นแหละโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าก็ลากันไปก่อนกับการ
อ่ะ
unboxing พัสดุวันนี้ที่มีเด็กจิ๋วเป็นแขกรับเชิญตัวเล็กๆนะคะงั้นก็ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
เก็บขยะ